ว่าติดตัดแต่มันแล้วว่าท่านไหนแล้วฝนมันตก มันกำลังแห้งมานี่ ฝนกำลังเศร้าตก ก็เลยถางสวนมาในแล้ว มันบ่งามบ่เอาไว้แต่มันงอ นี่ ปักถือมือคนน่ะเจ็บเจ็บ เจ็บคือหยังนี่ ซับออกมันก็ยังขึ้นคือเก่า นี่ค่ะพี่น้อง ต้นบักพร้าวปลูกได้สองปีถึกน้ำแล้วงามแล้วจักหน่อยก็สิได้กินหน่อยตัวนี้ แค่นี้ก่อนค่ะ ทางนี้มีบ่ จะนอนหน่อยๆนอนน้อย นอนน้อยๆกำลังซับไปสองมือว่าหันนี่ มีไหมคะ จักนอ สิตัวนี้มันก็อันนี้แล้วนี่ บ่เห็นมันอยู่นั่น เบิ่งทางผีมีบ่ มีอยู่สองนอหน่อยๆ ทางนี้มีบ่ จะนอหน่อยๆนอน้อย ไปต่อค่ะพี่น้อง เอาไว้มันก็สิ ยาวเป็นไผ่ พุ่นสองนอ จับบ่ทัน ขึ้นยาวสัตว์หลาดเลย เป็นไผ่ล่ะ บ่ได้มาเบิ่งมัน ว้าย มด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  มดไรอ่ะ ว้ายมดยอง มดยองค่ะ น้ำ พี่น้องหูจักน้ำอันนี้บ่นี่ สมัยนี้หาเบิ่งยากแล้วเลย ก็เอิ้นน้ำบอระเพ็ด น้อยน้อย กำลังซับไปสองมือว่าหันนี่ น้อยน้อย มาซับนี่ เคาะก้อนมดมดมด มดค่ะมด น้อยหน่อยอยู่ หก ไปเลย น้ำ พี่น้องหูจักน้ำอันนี้บ่นี่ สมัยนี้หาเบิ่งยากแล้วเลย ก็เอิ้นน้ำบอระเพ็ด พี่ นั่น เห็นอยู่บ่ นอนหน่อยๆมันเอาไว้แล้วก็ลง ซับออก ซับ โอ้ยตัวนี้นอใหญ่ นี่ก็เป็นไผ่เหรอแท่งเหลืองๆขึ้นเนี่ย นอหน่อยๆแน่ๆพอได้ จักถุงตืมกัน พอได้ตืมกัน กันเอาไว้มันก็สิลงนี่ตัวนี้กำลังออกนอน้อยอยู่ หก ไปละ อุ้ยหมดพี่น้องหมดเลย หมดกัด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุด หกหกหก นอนหน่อยๆ มันไปจับทางพุด ทางนี้มีบ่ แต่นอนหน่อยๆนอนน้อย พี่ นั่น เห็นอยู่บ่ นอนหน่อยๆมันเอาไว้แล้วก็ลง ซับออก ซับนี่ก็เป็นไผ่เหรอแท่งเหลืองๆขึ้นเนี่ย นอนหน่อยๆแน่ๆพอได้ จักถุงตืมกัน ไปจับทางพุด โอ้ยหกแห่งพี่น้อง ผุนล่างบาน หกหกผุน ยุงหลายหลาย แต่ยุงเลยน้ำมูนี่จับบ่ทัน ขึ้นยาวสัตว์หลาดเลย เป็นไผ่ล่ะ บ่ได้มาเบิ่งมัน นี่ก็เป็นไผ่ล่ะแท่งเหลืองๆขึ้นเนี่ย นอนหน่อยๆแน่ๆพอได้ จักถุงตืมกัน นอนหน่อยๆ โอ้ยหมดพี่น้องหมดไร หมดกัด นอบ่ใหญ่ เดี๋ยวเรานอหนึ่ง นี่ นี่ก็เป็นไผ่เหรอแท่งเหลืองๆขึ้นเนี่ย นอหน่อยๆนี่เนี่ยพอได้ จักถุงตืมกัน พี่ นั่น เห็นอยู่บ่ นอหน่อยๆมันเอาไว้แต่ก็ลง ซับออก ซับ น้ำ พี่น้องหูจักน้ำอันนี้บ่นี่ สมัยนี้หาเบิ่งยากแล้วเลย ก็เอิ้นน้ำบอระเพ็ด ว้าย หมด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  หมดหลายแฮง ว้ายหมดยอง หมดยองค่ะ พี่ นั่น เห็นอยู่บ่ นอนหน่อยๆมันเอาไว้แต่ก็ลง ซับออก ซับ ได้อยู่ดอกถุงหนึ่ง หมดมาซับนี่ เคาะออกก่อนหมดหมดหมด หมดค่ะหมด หักเลย โอ้มันอันนี้ละโอ้ยได้แต่หยอดมัน ได้บ่หลาย น้ำ พี่น้องหูจักน้ำอันนี้บ่นี่ สมัยนี้หาเบิ่งยากแล้วเลย ก็เอิ้นน้ำบอระเพ็ด อ่า ใช่เหรอ โอ้ยยังยาก มันบ่งามบ่เอาไว้ดอกมันงอ นี่ น้อยๆขึ้นแหลมๆหัวแหลมๆนี่ ถือฝนสามสี่มือก็ใหญ่ นี่นอบ่ใหญ่ ปักถือมือคนน่ะเจ็บเจ็บ เจ็บคือหยังนี่ ซับออกมันก็ยังขึ้นคือเก่า จำพี่ตัวนี้ยาวแล้วพุ่น บ่งามบ่เอาไว้ดอกมันงอ นี่ พาสำรวจสวนก่อนพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ก่อนมันได้เติมกัน มันออก พ่อได้ซับอีกบ่ ทางนี้มีบ่ แต่นอน้อยๆนอน้อย นี่ก็เป็นไผ่เหรอ แท่งเหลืองๆขึ้นเนี่ย น้อยหน่อยๆแน่ๆพอได้ จักถุงตืมกัน บ่งามบ่เอาไว้ดอกมันงอ นี่